<laughs> วันนี้
เบื่อนักหนา
มากิน เบื่อ
จะหลับแล้ว
เบื่อส้มตีนนะเออวันนี้มาทำสวนองุ่นก็เอาซูโมโม่ลูกโตๆมากินด้วยนะ
เอ อ
ลูกใหญ่มากเลย ไอคนทำพริกเกลือมากำลังจะนอนแล้วค่ะ มากินกับเจ๊ดีกว่า เออ อร่อยมากครับพริกกับเกลือ แดดมันร้อนๆหน่อยเนาะ กินอร่อยมาก ลูกมันโตค่ะเปรี้ยวไม่มากนะคะ พักเที่ยง เอามาเพียบเลย กินอะไรก็ไม่อร่อยเท่าลูกซูโมโม่ อร่อยมาก
ที่อร่อยกว่าก็จะมีแต่ลูกท้อข้างสวนนี่เลยครับ เอาไม่ได้
<laughs> ไอแดนบอกว่าที่อร่อยฝ่าลูกท้อค้างสวนนั่นนะ <laughs> เอาไม่ได้เจ้าของไม่มา <laughs> มันชวนว่าไปเอามากินไหมบอกเอาไม่ได้ ให้เจ้าของเขามาก่อนเขาให้ค่ะเขาไม่หวง เขาไม่หวงเรา แต่เราไม่ไปหยิบของเขา เราเขามาเขาให้เยอะๆ เห็นสวนองุ่นนะโอ้ยอมรับเลย เยอะมากเมื่อปีกายนะ ปีที่แล้วยัง ยังไม่เยอะขนาดนี้เลย ปีนี้ดูสิคะเต็มนะ กินข้าวมาใหม่ๆกินของเปรี้ยวๆอร่อยดี อิ่มแล้ว เดี๋ยวพาเพื่อนๆดู ตัวโน้นเต็มๆเลย นี่มันมีแค่ห้าต้นเองนะหนึ่งสองสาม สี่ห้าต้น เต็มเลยเนี่ย ที่นี่เราทำงานนะ เจ้าของเขาไม่มาสนใจเรานะ เขาเอาของเอาอาหารว่างมา ของว่างมาตั้งไว้ให้น้ำชาน้ำ แล้วเขาก็ไป แล้วเขาก็จะให้เราจดไว้ เราเข้างานกี่โมง ดูสิคะ ฝารั้วหนาฝาข้างของ องุ่นเต็มเลย ห้าต้นแค่นั้นนะคะนี่ ยอมรับเลย ห้าต้นแค่นั้นเลย เต็มไปหมดเลย นี่ถ้าเป็น ของเจ๊เจ๊ขายเนี่ยสองพวงนะ สองพวงนี้หกร้อยเลยนะคะเนี่ย ขายเนี่ยขายในประเทศญี่ปุ่นนะ เคยติดต่อเอาไปขายเขาบอกว่าไง ของไม่พอ มันสวยมากแล้วพันธุ์ดีครับพันธุ์นี้ เต็มไปหมดเลย อืม อะไรหนึ่งใช้ใช้นาทีกี่ใช้กี่ต้น จะปลูกได้เจ็ดต้นนะคะต่อหนึ่งไร่ นี่คงไม่ถึงไร่ไอแดนบอกไม่ถึงไร่ ไม่ถึงไร่ค่ะปลูกได้ห้าต้น ทางนี้ลูกยังเล็กอยู่ แต่ก็แต่งได้หมดแล้ว แต่งได้หมดแล้วเนี่ย ดู สวยงามอลามตา เพลินเคยทุกครั้งให้ดูนั้นอยู่ในเฮาส์นะคะอันนี้อยู่นอกเฮาส์ค่ะ เป็นของธรรมชาติเลย มันออกตามฤดูกาลเลยค่ะนี่ นี่คือธรรมชาติเลยนะคะ นี่เราจะต้องตัดออกเยอะ เราต้องตัดต้องแตกออกเยอะเลยค่ะ อันนั้นลูกแน่นๆอันนี้เจ๊แต่งแล้ว แต่งแล้วให้เหลือเท่านี้นี่ ลูกแน่นๆจากแน่นๆเยอะๆแต่งแล้วให้เหลือบางๆเท่านี้ค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ แล้วจะหามุมสวยๆมาให้ดูใหม่ค่ะ ถูกใจช่วยกดติดตามด้วยนะคะ